โรงงานของโยม ลูกเขยโยมพี่เวียง ซึ่งก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นบริษัท บริษัทผลิตปุ๋ย
สมศักดิ์เลิศ
คุณสม
วร
คุณสมศักดิ์
วรพงษ์
ได้ ได้มาผลิต
เลิศวรพงษ์
เออ เลิศวรพงษ์ ใช่ไหม
ใช่
คุณสมศักดิ์เลิศวรพงษ์ อันนี้ก็มีมาหลวงพ่อแดงหลวงพ่อบุ้มหลวงพ่อโลด <laughs> หลวงพ่อเสริฐหลวงพ่อเวท โยมทยกเลิศ อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นคลองเลยเนาะห่วยเป็นคลอง ครับที่เก่าเลย เอออันนี้ก็ เป็นซอยทางเข้า ซอยทางเข้า ชื่อชื่อคือชื่อบริษัทอะไรให้โยมพี่รวย
สมศักดิ์ สมศักดิ์เลิศวรพงษ์
บริษัทเลยนี่ บริษัทสมศักดิ์เลิศวรพงษ์
วรพงษ์ใช่
อ๋อเป็น
โอ้โห
ฮะ
ใช่เลิศวรพงษ์
เออชื่อบริษัทว่าบริษัทสมศักดิ์เลิศวรพงษ์ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตปุ๋ย อ่าสำหรับใส่พืชผลผลิต อ่าขึ้น
การเกษตร
เป็นการเกษตร ซึ่งก็อยู
ปุ๋ย่น้ำปุ๋ย เม็ดมีมืด
อันนี้อยู่ตรงอยู่ติดกับ อ่าอยู่ซอยโนนสมบูรณ์ใช่ไหม อยู่ซอยโนนสมบูรณ์ตรง ใกล้ๆกับบริษัทฟูโน่ อ่าบริษัทฟูโน่ปากช่อง อันนี้มันขึ้นตำบล ซับม่วงนี่
ตำบลจันทึก
อ่าตำบลวัดซับม่วงติดกับเนี่ยอยู่ในเขตซับม่วงนี่แหละอ่าซับม่วง
ตำบลจันทึก ตำบลจันทึก
โยมโยมพี่บอกว่าไปทำบุญวัด วัดซับวัดซับม่วงตำบลจันทึก
นั่นน่ะเด็กไปนี่ก็ผ่านตะม่วงเลย
อ่าคือตำบลจันทึกอำเภอ
ปากช่อง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้เวลาก็บ่ายสี่โมงเกือบครึ่งแล้ว กำลังจะเดินทางกลับวัดหนองหัวฟานโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยจะมาปลอดภัย
สาธุสาธุสาธุ
ปลอดภัย